สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนคำ adverbs นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เราจะมาเรียนต่อกัน อี พี ที่แล้วนะครับว่าต่อไป Part of speech จะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับโอเคจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับ adverbs คืออะไรนะครับก็คือคำวิเศษนั่นเองนะครับในภาษาไทยนะครับหรือคำกริยาวิเศษนะครับคำวิเศษนะครับหรือคำกริยาวิเศษนั่นเองนะครับใช้ขยายคำกริยาเพื่อให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอากัปกิริยาต่างๆว่าทำอย่างไรนะครับ What is an adverb นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำกริยาวิเศษหรือว่า adverb นั่นเองนะครับเช่น fast slowly easily weakly badly well fast quickly นะครับหรือว่า today soon later now tonight yet then early นะครับหรือว่า always daily often usually yearly seldom rarely หรือจะเป็น very rather almost just too deeply นะครับส่วนมากแล้วจะลงท้ายด้วย ly นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นคำกริยาวิเศษนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่านะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า adverbs ใช้อย่างไรนะครับใช้ขยายคำกริยานะครับ he walks he walks เขาเดินนะครับนำกริยาวิเศษมาขยายคำกริยาก็คือ he walks quickly he walks quickly เขาเดินอย่างเร็วนั่นเอง quickly นะครับเป็นคำกริยาวิเศษนะครับหรือว่า adverb ขยายคำกริยานะครับนั้นก็คือ walks นั่นเองนะครับที่แปลว่าเดินต่อไปนะครับ they will come they will come พวกเขาจะมานะครับถ้านำคำกริยาวิเศษมาขยายก็คือนะครับ they will come tomorrow they will come tomorrow นะครับพวกเขาจะมาพรุ่งนี้นะครับคำกริยาวิเศษหรือว่า adverb นะครับก็คือ tomorrow นั่นเองนะครับขยาย come นั่นเองนะครับ That baby cries that baby cries นำคำกริยาวิเศษนะครับมาขยายก็คือ that baby cries loudly that baby cries loudly เด็กนั้นร้องไห้เสียงดังนั่นเองนะครับ cry นะครับร้องไห้นะครับ loudly ก็คืออย่างดังนั่นเองนะครับโอเคต่อไปนะครับ We usually eat at the canteen we usually eat at the canteen ปกติแล้วพวกเราก็จะกินนะครับที่โรงอาหารนะครับก็ at the canteen ต่อไปนะครับ they always go out in the morning they always go out in the morning โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ adverbs นะครับ นอกจากจะขยายคำกริยาแล้วนะครับ adverbs ยังใช้ขยายคำคุณศัพท์ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ She is beautiful. She is beautiful นะครับ ก็นำคำ adverb นะครับมาขยายคำคุณศัพท์ก็คือ She is very beautiful. She is very beautiful นะครับ very เป็นคำ adverb นะครับ แล้วก็มาขยายคำคุณศัพท์ก็คือ beautiful นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ I'm sure. I'm sure ฉันแน่ใจ ฉันมั่นใจนะครับนำคำ adverb มาขยายก็คือ I'm quite sure. I'm quite sure นะครับ quite ตัวนี้แปลว่าค่อนข้างนี้เป็นคำกริยาวิเศษณ์นั่นเองนะครับ ก็มาขยายคำว่า sure แปลว่าแน่ใจมั่นใจนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคำ adjective นั่นเอง โอเค ต่อไปนะครับ นอกจากจะขยาย verb แล้วก็ adjective แล้วนะครับคำกริยาวิเศษณ์หรือว่า adverb นะครับ ยังขยายคำกริยาวิเศษณ์ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ My friend walks. My friend walks. เพื่อนของฉันเดิน My friend walks slowly. เพื่อนของฉันเดินอย่างช้าๆ ซึ่ง slowly ก็เป็นคำ adverbs นะครับ ขยายคำว่า walks ที่เป็นกริยานั่นเองนะครับ อันนี้ขยายกริยานะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับ adverb ขยาย adverb กันบ้างนะครับ เช่นนะครับ My friend walks very slowly. My friend walks very slowly นะครับ เพื่อนของฉันเดินอย่างมากนะครับ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคำกริยาวิเศษณ์เหมือนกันนั่นเองนะครับ adverb ขยาย adverb นั่นเองนะครับ slowly ก็เป็น adverb very ก็เป็น adverb เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ The sun the sun shines brightly นะครับ ก็จะแปลว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้านะครับ brightly จ้านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ You speak English very well นะครับ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากนะครับ ต่อไปนะครับ He is usually very busy. He is usually very busy นะครับ ปกติแล้วเขาก็จะยุ่งมากนะครับ You are always a good student. You are always a good student นะครับ ก็จะแปลว่าคุณเป็นนักเรียนที่ดีเสมอนั่นเองนะครับ always เป็นคำ adverb นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ The student can answer my questions correctly. The students can answer my questions correctly นะครับ ก็จะแปลว่านักเรียนนะครับสามารถตอบคำถามของฉันได้อย่างถูกต้องนะครับ Correctly ก็จะเป็นคำ adverb นั่นเองนะครับ ก็คือกริยาวิเศษณ์นะครับ Lydia sings very sweetly นะครับ ก็จะแปลว่า Lydia นะครับร้องเพลงไพเราะมากนะครับ very sweetly นะครับ ก็จะเป็นคำ adverb นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ It rained heavily heavily นะครับ ก็จะแปลว่าฝนตกอย่างหนักนั่นเองนะครับ ต่อไป John opened the box carefully นะครับ ก็จะแปลว่าจอห์นเนี่ยเปิดกล่องอย่างระมัดระวังนั่นเองนะครับ carefully เป็นคำ adverb นั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคำ adverbs นะครับคำกริยาวิเศษณ์นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาต่อคำ prepositions นั่นเองนะครับ หรือว่าคำบุพบทนะครับในภาษาไทย ใช้ทำอะไรใช้วางหน้าคำนามหรือคำสรรพนามนะครับ เพื่อแสดงว่าคำนั้นเกี่ยวข้องกับคำอื่นๆนะครับในประโยคอย่างไรนะครับ โดยอาจจะบอกเกี่ยวกับพิกัดที่ตั้งนะครับ เช่น where ที่ไหน เวลา when นะครับ เมื่อไหร่ แล้วก็จุดประสงค์ก็คือ why แล้วก็วิธีการนะครับ how อย่างไรนะครับ เป็นต้นนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ where นะครับ บอกเกี่ยวกับที่ตั้งนะครับ เช่น he walks to school he walks to school นะครับ เขาเดินไปโรงเรียนนะครับ ไปที่ไหนไปที่โรงเรียนนั่นเองนะครับ to นะครับ to เป็นคำ preposition นะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนมาบ้างแล้วนะครับ อี พี ก่อนๆ ก็สามารถที่จะย้อนไปดูได้เลยนะครับ ต่อไป the books is on the table the book is on the table นะครับ ก็จะแปลว่าหนังสือนะครับอยู่บนโต๊ะนะครับ on นะครับบนนะครับ ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเอง ต่อไปนะครับ when นะครับ เมื่อไหร่นะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ let's go to the movie after school let's go to the movie after school นะครับ เราไปดูหนังกันนะครับ หลังจากที่เลิกเรียนแล้วนั่นเองนะครับ after นะครับ หลังจากนะครับ ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเองนะครับ ต่อไป shall we meet at five p m เราเจอกัน ห้าโมงไหมคำว่า at ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเองนะครับ ต่อไป why นะครับทำไมนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ I only did it for the money I only did it for the money นะครับ ฉันทำเพื่อเงินเท่านั้นนะครับ for นะครับ ก็เป็นคำ preposition นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ we are traveling for a pleasure we are traveling พวกเรานะครับกำลังเดินทางเพื่อความสุขนั่นเองนะครับ for ตัวนี้ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเองนะครับ ต่อไป how นะครับ อย่างไรนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ he opened the door with a key he opened the door with a key นะครับ เขาเปิดประตูนะครับด้วยกุญแจนั่นเองนะครับ with ตัวนี้ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเอง ต่อไป we went by train we went by train พวกเราไปโดยรถไฟนั่นเองนะครับ by ตัวนี้ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเอง โอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะครับ I'll go to Yala by train. I'll go to Yala by train ก็จะแปลว่าฉันจะไปยะลานะครับ โดยรถไฟนั่นเองนะครับ To ตัวนี้ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเอง Our class is composed of one hundred boys นะครับ ก็จะแปลว่าชั้นเรียนของพวกเรานะครับ ประกอบด้วยเด็กผู้ชายนะครับ หนึ่งร้อย คนนั่นเองนะครับ ก็ of ตัวนี้ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเอง ต่อไป I cannot do it without your help. I cannot do it without your help นะครับ ฉันไม่สามารถทำได้นะครับ หากปราศจากนะครับ ความช่วยเหลือจากคุณนะครับ without นะครับ ปราศจากนะครับ ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเอง ต่อไปนะครับ He usually go for a drive in the evening ก็จะแปลว่าเขามักจะไปขับรถนะครับในตอนเย็นนั่นเองนะครับ for กับ in นะครับเป็นคำ preposition นั่นเองนะครับ ต่อไป a child walk into the room. A child walk into the room นะครับ ก็จะแปลว่าเด็กคนหนึ่งนะครับ เดินเข้าไปในห้องนะครับ into ก็จะเป็นคำ preposition นั่นเอง ต่อไป I get up at six o'clock. I get up at six o'clock นะครับ ก็จะแปลว่าฉันตื่นนอนตอนหกโมงนะครับคำว่า at เป็นคำ preposition นั่นเอง ต่อไป she put the books into her bag. เธอใส่หนังสือลงในกระเป๋าของเธอนะครับ into นะครับ ต่อไปนะครับ I agree with you. I agree with ก็จะแปลว่าฉันเห็นด้วยกับคุณนะครับคำว่า with ก็จะเป็นคำ preposition เช่นกันนะครับ ต่อไป they are not in the house. They are not in the house นะครับ พวกเขาไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับคำว่า in เป็นคำ preposition นะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำ preposition นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาต่อคำ conjunction นั่นเองนะครับ ก็คือคำสันธานนะครับในภาษาไทย ใช้อย่างไรนะครับ ใช้เชื่อมคำชนิดเดียวกันเข้าด้วยกันนะครับ หรืออาจเชื่อมวลีหรือประโยคก็ได้นะครับ เช่นก็จะมีนะครับ and และ or หรือ but แต่ so ดังนั้น therefore ดังนั้น hence และ thus because either or neither nor นั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ conjunctions นะครับ เช่นนะครับ Ben can speak Thai. Ben can speak Thai นะครับ อันนี้หนึ่งประโยคนะครับ Ben เนี่ยสามารถพูดภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประโยคก็คือ Ben can speak English. Ben can speak English นะครับ เบนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ อันนี้เป็น สอง ประโยคนะครับ conjunctions นะครับ ก็จะนำมาใช้แบบนี้นั่นเองนะครับ เช่น Ben can speak Thai and English. Ben can speak Thai and English นะครับคำว่า and นะครับที่แปลว่าและเป็นคำ conjunction นั่นเองนะครับ มีหน้าที่เชื่อมคำไทยกับ English เข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็รวมกันเป็นหนึ่งประโยคไปเลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นั่นเอง ต่อไปนะครับ The boys are playing เด็กผู้ชายนะครับกำลังเล่นนะครับ The girls are working นะครับ ผู้หญิงนะครับ เด็กผู้หญิงนะครับกำลังทำงานนั่นเองนะครับนำคำ conjunction นะครับมาเชื่อมก็จะเป็นนะครับ The boys are playing but the girls are working นะครับ ก็จะแปลว่าเด็กผู้ชายกำลังเล่นนะครับ แต่นะครับเด็กผู้หญิงกำลังทำงานนั่นเองนะครับ ก็คือ but นะครับเป็นคำ conjunction นะครับ มีหน้าที่เชื่อมประโยค สอง ประโยคนี้เข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ อันนี้เชื่อมคำเข้าด้วยกันนะครับ แต่ว่าประโยคนี้นะครับเชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ He telephoned me while I was doing homework นะครับ ก็จะแปลว่าเขาโทรหาฉันในขณะที่ฉันกำลังทำการบ้านนะครับ while เป็นคำ conjunction นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ The boy ran away because he was frightened นะครับ The boy ran away because he was frightened นะครับ ก็จะแปลว่าเด็กชายนะครับวิ่งหนีเพราะว่าตกใจกลัวนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขากลัวนั่นเองนะครับ ต่อไป she can eat either fish or meat นะครับ ก็จะแปลว่าเธอสามารถกินได้ทั้งปลาหรือเนื้อนะครับ อ่า either กับ or นะครับ เป็นคำ conjunction นั่นเองนะครับ He walked towards the door and opened it นะครับ ก็จะแปลว่าเขาเดินไปที่ประตูและเปิดมันนะครับคำว่า and ก็เป็นคำ conjunction นั่นเอง ต่อไป My brother is sick so he cannot go to school today. My brother is sick so he cannot go to school today นะครับ ก็จะแปลว่าพี่ชายของฉันป่วยนะครับ จึงไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้วันนี้นะครับคำว่า so นะครับ เป็นคำ conjunction นั่นเองนะครับ ต่อไป he is rich but not happy. He is rich but not happy ก็จะแปลว่าเขาร่ำรวยนะครับ แต่ก็ไม่มีความสุขนะครับคำว่า but เป็นคำ conjunction นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Neither my father nor my mother is at home. Neither my father nor my mother is at home นะครับ ก็จะแปลว่าทั้งพ่อและแม่ไม่อยู่บ้านนะครับ neither กับ nor นะครับ เป็นคำ conjunction นั่นเองนะครับ Do you want a coffee or tea? Do you want coffee or tea? ก็จะแปลว่าคุณต้องการกาแฟหรือชานะครับ Or เป็นคำ conjunction นั่นเอง I will help you if I have time. ฉันจะช่วยคุณถ้าฉันมีเวลา I did not buy the book because I did not have enough money. I did not buy the book because I did not have enough money นะครับ ฉันไม่ได้ซื้อหนังสือเล่มนี้ เพราะฉันไม่มีเงินเพียงพอนั่นเองนะครับคำว่า because นะครับเป็นคำ conjunction นะครับ มีหน้าที่เชื่อมประโยคสองประโยคนี้เข้าด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับเรามาเรียนคำ interjection นั่นเองนะครับก็คือคำอุทานนะครับ เพื่อแสดงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างกระทันหันนะครับ เช่นดีใจเสียใจตกใจหรือว่าประหลาดใจเจ็บปวดเป็นต้นนะครับเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ Alas แสดงความเสียใจสลดใจนะครับ แล้วก็ oh แสดงความประหลาดใจโกรธหรือกลัวนะครับ oh นะครับ ouch แสดงความเจ็บนะครับ แล้วก็ hooray นะครับ bravo bravo นะครับ แสดงความยินดีปรีดาชัยชนะนั่นเองนะครับ hooray นะครับ hush เตือนคนอื่นนะฮะตั้งใจไม่ได้ส่งเสียงดังนะครับ เรามาดูคำอื่นๆกันนะครับ จะมี hello wow นะครับ oh my god gosh นะครับ my goddess คำเหล่านี้ก็จะเป็นคำอุทานนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าสำเนียงเป๊ะเหมือนเจ้าของภาษาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่มีคำอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ เช่น oops I did it again นะครับ ก็จะแปลประมาณว่า oops ฉันทำมันอีกแล้วนะครับ ouch นะครับ I cut my finger on a knife นะครับ ฉันทำมีดบาดมือนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ hooray นะครับ we have won the match ประมาณว่าชัยโยนะครับ พวกเรานะครับชนะการแข่งขันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ oh my god George that's great นะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จนะครับ มันยอดมาก โอเคนะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเล็กน้อยนะครับ ว่าคำไหนเป็นคำไหนนั่นเองนะครับ เช่นนะครับ his wife is a good cook นะครับทำอาหารนะครับทำอาหารนะครับเป็นคำนามนะครับ แล้วก็ good เป็นคำ adjective นั่นเอง ต่อไป my mother cooks very well my mother cooks very well นะครับแม่ของฉันนะครับทำอาหารได้ดีมากนะครับคำว่า cooks นะครับเป็น verb นะครับ แล้วก็ very เป็น adverb แล้วก็ well เป็นคำ adverb นั่นเองนะครับ I want to go for a walk I want to go for a walk นะครับ for เป็นคำ preposition นะครับ แล้วก็ a walk เป็นคำนามนั่นเองนะครับ ต่อไป he swims very well he swims very well นะครับ He เป็นคำ pronoun นะครับ แล้วก็ swims นะครับ เป็น verb นะครับ เป็นคำกริยานั่นเองนะครับ เขาว่ายน้ำเก่งมากนะครับ ต่อไปนะครับ The book is very useful. The book is very useful นะครับ is เป็นคำกริยานะครับ เป็น verb นั่นเองนะครับ แล้วก็ useful เป็นคำ adjective นั่นเอง They come to school early every day. They come to school early every day. พวกเขามาโรงเรียนเช้าทุกวันนะครับ They เป็นคำ pronoun นะครับ แล้วก็ to เป็นคำ preposition นะครับ แล้วก็ every day เป็นคำ adverb นั่นเองนะครับ Kate sings very beautifully นะครับ sings นะครับ เป็นคำกริยานะครับ แล้วก็ beautifully ก็เป็นคำ adverb นั่นเองนะครับ I don't like him but he likes me นะครับ ฉันไม่ชอบเขานะครับ แต่เขาชอบฉันนะครับ ก็ him เป็นคำ pronoun นะครับ but เป็นคำ conjunction นั่นเอง โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำ adverb นะครับคำกริยาวิเศษณ์นะครับ แล้วก็ preposition นะครับคำบุพบท conjunction คำสันธาน แล้วก็ interjection นะครับคำอุทานนั่นเองนะครับ อยู่ในส่วนของ part of speech นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคงเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าคืออะไรและใช้อย่างไรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ